ครับได้ของมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นครีมย้ำในส่วนของระบบสายแลนนะครับ ได้ทุกไซส์นะครับ <coughs> แล้วก็อันนี้เป็นหัวหุ้มตัวสายแลนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหัวแลนนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ไม่ว่า แก๊สห้าหรือแก๊สหกนะครับ ก็ใช้ร่วมกันได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวตรวจเช็คนะครับ ในส่วนของสายแลนนะครับ ที่เราย้ำเรียบร้อยแล้วนะครับนะว่าทำงานหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ต้องใส่ฐานด้วยนะครับ แล้วก็เขาแถมฐานด้วยนะครับ คุ้มมากเลยนะครับ ชุดนี้ ร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆ คุ้มจริงๆนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ ครับ หลังจากที่ผมได้ซื้อของแล้วครับนะ ก็เดี๋ยวจะมาทดลองนะครับ โดยใช้สายสำเร็จรูปนะครับนะยังไม่ย้ำก่อนนะครับ ใช้สายสำเร็จรูปนะครับ มาทดสอบเครื่องทดสอบสายการเข้าสายนะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย แก๊สห้านะครับ ตัวนี้ เป็นสายแก๊ส ห้า อี นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่านะครับ ตรงนี้นี่นะครับแก๊ส ห้า อี นะครับนะซึ่งเขาย้ำสำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็ตัวตรวจเช็คนะครับ หรือเครื่องตรวจเช็คเนี่ยเช็คสายหลังจากที่เราย้ำสายแลนเรียบร้อยแล้วก็จะต้องทำการเช็คนะครับ ว่า ทุกกอเนี่ยสายมันจะ ถึงกันหรือเปล่านะครับนะ วิธีการเช็คนะครับ ก็ตัวนี้มันให้แก๊สห้าแก๊สหกมานะครับ ตัวนี้ก่อนเราแก๊สห้านะครับ เราก็จะเสียบมายังช่องแก๊สห้านะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะ ปึ๊บเสียบไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมาเสียบตัว ตัวนี้เช่นกันนะครับนะเป็นรีโมทนะครับ ใช้สำหรับตรวจเช็คนะครับ ก็ตัวรีโมทฝั่งนี้นะครับ เราก็จะใช้แก๊สห้าเหมือนกันนะครับ เสียบเข้าไป ปึ๊บนี้ผมเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองข้าง นะครับนะก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ แล้วก็จะประกอบก็ได้หรือไม่ประกอบก็ได้นะครับนะ ตัวนี้ผมจะประกอบนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการถ่ายทำวิดีโอนะครับ พอเสียบเสร็จนะครับ ทั้งสองฝั่งตรวจเช็คสายเรียบร้อยไม่มีปัญหา ก็เลื่อนสวิตช์มานะครับ ยัง on นะครับ ตรงนี้ นี่อยู่ตำแหน่ง off นี่อยู่ตำแหน่ง on นะครับ เราก็เลื่อนมา on เห็นไหมไฟเขียวจะขึ้นนะครับอ่า ห้า เจ็ดแปดนะครับ ครบนะครับ ส่วนฝั่ง G นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องโชว์ไฟนะครับ ฝั่ง G นะครับ ก็จะขึ้นแค่แปดแปดกอเท่านั้นนะครับ นี้ถือว่าสายทุกกอถึงกันนะครับ ถือว่าสายผ่านนะครับนะ สำเร็จครับ ขอบคุณครับ